ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 24 นะครับ มกรา 65 ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้วิทย์ภูเขียวนะครับ มีควายโคมแม่ลูกนะครับ ลูกตัวเมียนะครับเด้อนะครับ ความสูงวิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ได้ร้อยนะครับ ประมาณ 130 นี่แหละครับผมนะครับ ประมาณ 130 ลูกตัวเมียนะครับ มีตำหนิบ่ควายเฮา บ่มีหยังเนาะ หางมันกินดิ ใส่เบิ่ง อ่ะ ผู้ใดหาควายราคาย่อมย่อมเยาไปเลี้ยงครับผมนะครับ แม่ลูกลูกแม่นะครับ นมเป็นเด่นนมสี่เต้าอยู่บ่ นมสี่เต้าครับผมนะครับ นมสี่เต้า ราคาต่ำแสน ราคาหลักหมื่นนะครับ ควายบ่มีตำหนิ แม่ลูกลูกแม่ นี่คือลูกครับผมนะครับ ลูกเป็นตัวดีนะครับ ลูกแม่ ลูกเป็นตัวอุยุดีๆ ครับผมนะครับ เป็นตัวเลี้ยง น่าเลี้ยงสำหรับลูกสาวเขานะครับ สิใหญ่กว่าแม่หลายอยู่นะครับ อ่ะนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดโคมนี่นะครับ 65 คือ 65,000 ครับผมนะครับ ผู้ใดสนใจก็ทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ที่เบอร์ 0949727595 นะครับ โคมแม่ลูกงามๆ นะครับ 65,000 ราคาย่อมเยาสำหรับเกษตรกรผู้มีทุนหน่อยเอาไปเลี้ยง เอาไปหนุน เอาไปพัฒนาเอาครับผมนะครับ แม่ลูกลูกแม่ ประมาณ 130 ความสูงของแม่เขานะครับ อ่ะ นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อครับเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ